ยูจินค่ะนะคะซึ่งคนนี้นะอายุเพียงแค่ 8 ปีเองเดี๋ยวให้น้องยูจีนมาร้องเพลงเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมให้ฟังค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ใครจะมีสตางค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยส่งกันไปไหน ปล่อยตามใจเขา ขอแค่มีแต่เธอเธอก็พอใจ เงินและทองอะไรก็ไม่เอา มีแต่เธอก็ลืมความเหงา กันก็พอแล้ว สิ่งใดดูเหมือนมีค่า ขอเธอไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอ หยิบยื้อให้ใจฉันขอเธอคนเดียว โลกยังเธอจะเป็นของใครไม่เคยจะเข้าใจ มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอให้ใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ สิ่งใด ดูเหมือนมีค่า ขอเธอไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอหยิบยื้อให้ใจฉันขอเธอคนเดียว โลกยังเธอจะเป็นของใครไม่เคยจะเข้าใจ มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอให้ใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ เธอให้ใจจริงแท้และมีความรักให้เอาอะไรมาแลกก็ไม่
ขอเสียงปรบมือให้น้องยูจีนด้วยค่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโอ้โหยมีลูกน่ารักขนาดนี้นะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ น้องยูจีนเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลยค่ะอายุเท่าไหร่แล้วนะคะบอกหลายๆท่าน
8 ขวบ
8 ขวบตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนคะ
เรียนอยู่ที่ โรงเรียน
ไม่โรงเรียนที่หนูเรียนก็ได้ลูก
โรงเรียนราชวินิตค่ะ
แล้วถ้าโรงเรียนที่ร้องเพลงล่ะคะ
ก็สตาร์เมเกอร์
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
เมเจอร์รัชโยธิน
Star Maker นะคะแวะไปเรียนกันได้เลยวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เลยค่ะนะคะให้น้องยูจีนไปพักผ่อนขอบคุณค่ะ โอ้โห เก่งมากๆเลยนะคะ Star Maker นะสามารถ